สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ซึ่ง อี พี นี้นะคะเราก็จะขอพูดถึงไอดอลสาวสุดฮิตนะคะ อย่างวง Blackpink นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะขอพูดถึงจีซู ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ สมาชิก Blackpink เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวบนเครือข่ายสตรีมมิ่งออนไลน์ Afreeca ที วี นะคะ เพื่อเล่นเกม PUBG Battleground Korea เนาะ ซึ่งมีผู้เล่นหลายคนนะคะในการร่วมงานในครั้งนี้ แฟนๆนะคะก็จะเห็นอีเวนต์ในเกมแล้วก็องค์ประกอบที่เป็นธีมของ Blackpink นะคะ ที่สามารถพบได้ตลอดเกมเลย ซึ่งจีซูนะคะก็เซอร์ไพรส์ทุกคนที่รับชมการถ่ายทอดสดนะคะด้วยรูปลักษณ์ของเธอนั่นเอง ขณะที่เธอนั่งอยู่นะคะท่ามกลางของเหล่าเกมเมอร์ บี เจ นักจัดรายการนะคะ เธอก็ร่วมมือกับ Afreeca ที วี นะคะ บี จี ดี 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 นะคะ เพื่อเล่น PUBG Battleground Korea นะคะ กับผู้เล่นคนอื่นๆ จีซู Blackpink นะคะ ก็เป็นที่รู้จักในด้านของความงามของเธอมาโดยตลอดนะคะ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยกลายเป็นข่าวพาดหัวได้ดี ก่อนที่จะเดบิวต์ด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของจีซูนะคะ ทำให้เธอเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งใน visual ของไอคอนของเกาหลีใต้อย่างรวดเร็วนะคะ ขณะที่เธอสร้างความฮือฮาในการกลับมาในกิจกรรมแต่ละครั้งนะคะ และขณะที่เราคิดว่าความงามของเธอเนี่ยไม่สามารถทำให้เราประหลาดใจได้อีกแล้วนอกจากตอนที่เอ่อเดบิวต์นะคะ แต่ว่าการปรากฏตัวครั้งล่าสุดนะคะ ก็สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์มากนะคะ สำหรับความงามของเธอนะคะ หรือว่าความสวยนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็ต่างเข้าไปชื่นชมความสวยของเธอนะคะ ที่ถ้าใครได้เห็นนะคะ ใน ในที่เป็นถ่ายทอดสด แล้วก็รูปภาพต่างๆที่ถูกปล่อยออกมานะคะ ก็จะเห็นว่ารูปนั้นนะคะ จีซูก็คือสวยมากๆนะคะ ในระหว่างที่เธอปรากฏตัวนะคะ กล้องก็ปรับเข้าหากันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เห็นถึงความงามอันน่าทึ่งของจีซูนะคะ เอ่อ ได้เห็นความงามที่มากขึ้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ดิบ แล้วก็ไม่มีการปรับแต่งใดๆเกิดขึ้นนะคะ กล้องถ่ายทอดสดเหล่านี้นะคะ ก็ไม่มีแม้แต่การตั้งค่าใดๆนะคะ ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือความงามอย่างแท้จริงของจีซูนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยต่างประหลาดใจนะคะ ในขณะที่ผู้ชมสตรีมมิ่งเริ่มแสดงความคิดเห็นนะคะ ภาพลักษณ์ของเธอนั้นทะลุนอกโลกไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เป็นความคิดเห็นของผู้ที่ชมสตรีมในขณะนั้นนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าสมาชิก Blackpink นะคะ แล้วก็คู่หูเล่นเกมของเธอเนี่ยได้รับชัยชนะโดยรวมในการออกอากาศ ทำให้เกิดช่วงเวลาที่น่าจดจำยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ หลังจากที่พวกเขาคว้าชัยชนะนะคะ จีซูเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามันวุ่นวายเพราะฉันทำแค่วิ่งหนีแต่มันก็สนุกนะคะ อันนี้เป็นที่จีซูให้สัมภาษณ์นะคะ ที่คู่หูของเธอชนะในการแข่งขันครั้งนี้ โดยทางผู้ให้บริการเกมนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนในช่วงเวลานี้นะคะ ผู้เล่นเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมในภารกิจกิจกรรมพิเศษในเกม เพื่อรับคะแนนที่สามารถใช้เพื่อรับไอเทมพิเศษของ Blackpink นะคะ เอ่อ ไอเทมพิเศษก็อย่างเช่นหมวกนิรภัยระดับ สาม ในเกม แล้วก็พวกคูปองต่างๆนะคะ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในงานนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไปก็คือการพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากถึงความสวยของจีซูในครั้งนี้นะคะ ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากก็ได้เข้ามาชื่นชมความสวยของจีซูนะคะ ซึ่งข้อความส่วนมากที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีประมาณว่าที่เห็นอยู่นี่คงไม่ถึงครึ่งกับเสน่ห์ที่จีซูมีในชีวิตจริง คุณจะรู้เมื่อเจอเธอ หรือว่าอาจจะเป็นนี่ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด รูปลักษณ์พระเจ้าชัดๆ เธอดูเหมือนคอมพิวเตอร์กราฟิก โอ้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่เห็นจีซูถึงบอกว่ากล้องไม่รัก ฉันพูดไม่ออก เขาจะนั่งข้างเธอได้ยังไง อ๋อ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นชาวเน็ตนะคะ ว้าว ราวกับว่าเธออยู่ในจักรวาลอื่น ฉันรู้ว่าเธอสวย แต่เธอสวยกว่าที่ฉันคิดไว้มาก เธอใช่มนุษย์จริงหรือเปล่าหรอ หรือว่าความคิดเห็นว่าเธอสวยจังอย่างนี้นะคะ ก็จะเยอะมากๆนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างส่งเข้ามาชื่นชมความสวยของเธอในงานนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อความที่แฟนๆเนี่ยส่งเข้ามาถึงความงามของจีซูนะคะ ซึ่งแต่ละข้อความเนี่ยก็สื่อถึงความรักที่มีให้จีซูนะคะ ซึ่งหลังจากรูปในงานเกมนี้ออกไปเนาะ แฟนๆนะคะก็ต่างเข้ามาชื่นชมความสวยของจีซูกันเพิ่มมากขึ้น อ๋อนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของจีซูแล้วก็สาวๆ Blackpink กันด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องคอยสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมสาวๆกันต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็ได้มาร่วมกันชื่นชมถึงความสวยของจีซูนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดเรื่องราว K-ป๊อป ที่คุณชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ